คุณผู้ชมคะหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดอ่างทองและอยุธยาท่านก็ได้มีการสั่งการให้รัฐมนตรีภราดรอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดวันนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะไปติดตามสถานการณ์อุทกภัยรวมถึงตรวจแนวคันกั้นน้ำและให้กำลังใจประชาชนบุคลากรทางการแพทย์ย้ำนะคะว่ารัฐบาลไม่ทอดทิ้งใครพร้อมเร่งบูรณาการทุกหน่วยงานแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน
อ่างทอง ค่ะ ใช่ ค่ะ
นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบอุทกภัยโดยจุดแรกไปที่เทศบาลตำบลอินบุรีโดยมีนางสาววีรวรรณจันทนะเสวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมด้วยนายโชติวุฒิสสสิงห์บุรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีและนายกเทศบาลตำบลอินบุรีร่วมรายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ก่อนที่รัฐมนตรีจะร่วมพูดคุยให้กำลังใจชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิด จากนั้นค่ะได้เดินทางต่อไปยังหน้าโรงพยาบาลอินบุรีนะคะเพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงผู้ป่วยที่ต้องเดินทางเข้ารับการรักษาท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมขณะเดียวกันบริเวณคันคลองพรหมธาตุหน้าศาลากลางจังหวัดค่ะก็ยังคงมีน้ำไหลเข้าถนนลงคลองหลายจุดท่านรัฐมนตรีนะคะได้เดินเท้าเข้าไปตรวจแนวคันดินที่กั้นน้ำเอาไว้ไม่ให้ท่วมตลาดเมืองสิงห์บุรีซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัด ส่วนทางด้านนายณรงค์ศักดิ์วิงวอนนายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีนะคะได้นำเสนอความจำเป็นในการของงบประมาณสร้างพนังกั้นน้ำแบบถาวรรัฐมนตรีภราดรก็รับเรื่องแล้วก็ย้ำนะคะว่าจะผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มที่เพื่อช่วยป้องกันความเสียหายในอนาคต นอกจากนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวนะคะว่ารัฐบาลจะเร่งดูแลผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีอย่างเต็มกำลังพร้อมประสานงานกับทุกฝ่ายไม่ทอดทิ้งกันพร้อมให้กำลังใจชาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาและทุกครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบโดยย้ำนะคะว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
มาดูแลกันนะครับในช่วงนี้ก็ให้ทางจังหวัดให้ทางสสเขาประสานงานกับพวกเราแล้วก็มีขาดเหลือสิ่งใดผมจะประสานงานกับทางรัฐบาลแล้วก็จะมาเร่งดูแลพวกเราไม่ทิ้งกันนะครับก็จะดูแลกันแล้วก็มาแก้ไขปัญหาให้กับพวกเรานะครับก็ถือโอกาสตรงนี้มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องให้กับพวกเราชาวอินบุรีทั้งสองหมู่นะครับแล้วก็พวกเราสิงห์บุรีปีนี้หนักมากนะครับปกติสิงห์บุรีนี่จะเบากว่าอ่างทองปีนี้สิงห์บุรีหนักกว่าอ่างทองเยอะเลยนะครับ ก็ถือโอกาสตรงนี้มาเป็นกำลังใจให้กันในคนริมแม่น้ำเหมือนกันแล้วก็เข้าใจคนที่มีปัญหาประสบกับปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้เร็วๆนะครับไปด้วยกันอ่างทองสิงห์บุรีอยุธยาขอให้ผ่านพ้นไปด้วยกันเร็วๆนี้นะครับโชคดีทุกคนนะครับโชคดีครับ